แม่งกินเลยพี่โล
หัวมันแกวตะเภาครับ
เนี่ยจริงกันเอาสองต้นนี่
มันมีสองต้นนะครับ นี่มันลงมันลงหัวไหม นะครับ นี่ขึ้นมานี่ครับ นี่ครับฝักมันอยู่นี่ครับ
เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยเนี่ยอะไรเนี่ย
ฝักมันแห้งแล้วครับ
โอ้ผมไปบ้าตามมัน
แล้วอะไรแบบ อันมัน จะกินได้บ่กินไม่ได้ครับ มันแกวตะเภา เด้อครับพี่น้อง ลืมมันออกมาแล้วครับเนี่ย โคตรพอคนแม่มันแกวตะเภาเลยครับ
มีหัวด้วยเอาไปเลี้ยงเลย
<sighs>